ได้ไหมคะ
อันเนี้ยหนูหนูมีสีตาหนูใส่แว่นแล้วนะคะ หนูจะไม่เห็นอย่างนี้นะคะ เรียนรู้เล่นไว้ก่อนค่ะพ่อหลวงพ่อหลวงปึ๊ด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 อย่างนี้อยู่แล้วโอเคค่ะ
โอเคค่ะ เรามาสาธิตพร้อมกันนะคะ หนึ่งสองสามจับหัวจับหูจับไหล่จับดูใหม่จับไหล่จับหู จับไหล่จับให้ฉันดู จับใหม่จับให้ฉันดู จับหัวจับหูแล้วมาจับไหล่จับหัวจับหูแล้วมาจับไหล่ ถ้าเกิดพี่พี่ทำผิดก็มีคนทำผิดค่ะ
อย่าดูหนูนะคะหนูก็ผิดเหมือนกันค่ะ
โอเค
โอเคค่ะเรามาลองกันอีกรอบ
เราทำพร้อมกันนะคะหนึ่งสองสาม จับหัวจับหูจับไหล่จับดูใหม่จับไหล่จับหู จับใหม่จับให้ฉันดู จับใหม่จับให้ฉันดู จับหัวจับหูแล้วมาจับไหล่จับหัวจับหูแล้วมาจับไหล่ เอาเราอ่าเมื่อกี้ basic ไปเนาะเราเล่นเร็วๆหน่อย โอเค
เล่นเร็วๆเลยนะคะ
พร้อมนะพร้อมหนึ่งสองสาม จับหัวจับหูจับไหล่จับดูใหม่จับไหล่จับหู จับใหม่จับให้ฉันดู จับใหม่จับให้ฉันดู จับหัวจับหูแล้วมาจับไหล่จับหัวจับหูแล้วมาจับไหล่อ่า
<laughs>
ตอนนี้มีมีคนผิดแล้ว
หนูไม่รู้นะคะพ่อหลวงอยู่แค่ไหล่อย่างเดียวเลยค่ะเมื่อกี้
ก็
ประมาณนี้ประมาณนี้ค่ะอ่ะมีอีกอันนึงค่ะ
อ่า มีอะไร
เดี๋ยวเราจะมาซ้อมปรบมือกันนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพวกหนูลองทำให้ดูก่อนนะคะ มาปรบมือห้าครั้ง
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ปรบให้ดังกว่านี้
ปรบใหม่อีกที ปรบให้ดีกว่าเดิม
โยกไปทางซ้าย ย้ายไปทางขวา โน้มไปทางหน้า แล้วกลับมาที่เดิม อ่ะโอเคค่ะ โอเคค่ะ โอเคค่ะ
ลองลองนะคะลอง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 
โอเคค่ะ ทุกคนคะปรบมือพร้อม พร้อมปรบมือพร้อมพร้อมสามสี่ปรบมือห้าครั้ง
ปรบให้ดังกว่านี้ ปรบใหม่อีกที ปรบให้ดีกว่าเดิม
โยกไปทางซ้ายซ้ายค่ะซ้าย
ซ้ายซ้ายซ้าย
ซ้ายไปทางหน้า
เอา
โน้มไปทางหน้า
แล้วกลับมาที่เดิม
ซ้ายก็ซ้ายพ่อพ่อแม่แม่นะคะซ้ายไป เมื่อกี้แม่เอาสองพ่อ
ตัวที่ใช่
ไปไหน
โอเคโอเคโอเคค่ะเอาใหม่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 ปรบมือค่ะ